เอาละครับผมสวัสดีนะครับผมช่องช่างโฟม64นะครับวันนี้ทำคอนเทนต์นะครับกลับมาแล้วนะครับเป็นฟุตบอล รายงานข่าวนะครับผมจากฟาบิโอโรมาโน่นะครับ ลูเซียโน่นะครับสเปเลตินะครับสเปเลติตกลงที่จะเป็นผู้จัดการนะครับของทีมยูเวนตุสคนใหม่นะครับข้อตกลงทางวาจาจนถึงเดือนมิถุนายน 2026 นะครับตัวเลือกขยายตามจุดแชมเปี้ยนลีกนะครับที่จะมาถึงฤดูกาลนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงผลงาน ไปกันต่อนะครับผมสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ วินิซิอุสจูเนียร์วันนี้ฉันอยากจะขอโทษชาวมาดริด ทั้งหมดสำหรับปฏิกิริยาของฉันเกิดขึ้นเมื่อถูกเปลี่ยนในระหว่างเอลกาซิโอ เช่นเดียวกับที่ผมได้ทำด้วยตัวเองในระหว่างการฝึกซ้อมวันนี้ผมอยากจะขอโทษเพื่อนร่วมทีม สโมสร ประธานาธิบดีอีกครั้งสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันอาทิตย์ บางครั้งความหลงไหล ก็ทำให้ฉันดีขึ้นเพราะฉันต้องการที่จะชนะเพื่อช่วยทีมของฉันเสมอตัวละครการแข่งขันของฉันมาจากความรัก ที่ฉันรู้สึกต่อคลับนี้และทุกอย่างนี้ เป็นตัวแทนผมสัญญาจะสู้ต่อวินาทีสุดท้ายนะครับ ไปกันต่อนะครับเปดี้จะออกนะครับมาจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับหยุดพักระหว่างประเทศ บาซ่านะครับยืนยันว่าเปดี้นะครับได้รับการฉีกขาดในกระดูกแขนขาซ้ายของเขาและจะออกมาเป็นเวลา 3-4 สัปดาห์โอ้โห กองกลางจะพลาดเกมต่อไปนี้นะครับเอลเช่ ขับบูธเซลตาบิโก นะครับไปกันต่อนะครับ โอลิมปิกลียงเข้าใกล้เซ็นสัญญากับเอนดิกนะครับยืมตัวในเดือนมกราคมนะครับ การเจรจาเริ่มดำเนินการแล้วแนวทางยังเป็นทางการในการเซ็นสัญญากับกองหน้าชาวบราซิลแบบยืมตัวนะครับจากมาดริด เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไปกันต่อนะครับ ดีเซอร์นะครับดูเอนะครับได้รับการบาดเจ็บที่แฮมสตริงอย่างรุนแรงนะครับเมื่อ ปล่อย ร้องไห้นะครับในสนามเลยนะครับเจ้าหน้าที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะประเมินอาการบาดเจ็บของเขานะครับ ไปกันต่อนะครับลิเวอร์พูลนะครับยอมรับประตูอีกครั้งเนื่องจาก10เกมติดต่อกันโดยไม่มีคลีนชีทคริสตัลพาเลซขึ้นนำ 2-0 ปะทะหงแดงในเวลาครึ่ง เอาเรื่องนะครับรอแรมากช่วงนี้ แต่สเตเกนนะครับได้กับการมาฝึกภาคสนามในวันนี้เนื่องจากเขายังคงมีความคืบหน้าในการฟื้นตัวของเขา ตอนนี้ใกล้เข้ามาทุกที ไปต่อครับพอล สโคลนะครับ ออกจากกองฟุตบอลเพื่อดูแลลูกชายวัย 20 ปีของเขา เอเดน โดยได้รับความสนใจจากพ่อของเขาในระดับที่เขาต้องการ ฉันได้ตัดสินใจในปีนี้ อย่าปิดเกมสุด อยากปิดเกมสดเพราะเอเดนเห็นได้ชัดว่าเขาต้องความพิเศษของเขาที่คุณอาจรู้เกี่ยวกับงานทั้ง ฉันได้ตัดสินใจในปีนี้ อย่าปิดเกมสดเพราะเอเดนเห็นได้ชัดว่าความต้องการพิเศษของเขาที่คุณอาจรู้เกี่ยวกับงานทั้งหมดที่ฉันทำอยู่รอบๆกิจวัตรของเขา เพราะเขามีกิจวัตรที่เข้มงวดทุกวัน ลูกชายของสโคลทรมานจากออทิสติกรุนแรง ผู้เล่นในตำนานนักเตะยอดเยี่ยมยอดชายแต่ยัง และที่สำคัญที่สุดคือพ่อที่ยอดเยี่ยมนับถือ โอเคนะครับผมข่าวก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังว่ามีอะไรอีกอัปเดตซื้อขายอัปเดตเกมแต่ละนัดขอบคุณครับ